มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่สองร้อยสามสิบห้า คืนมุกแก่ท่าน โหยวซือลั่วกับเจียนเย่อหวิน สบตากันวูบ ครุ่นคิดว่าภายในกล่องเป็นไข่มุกอันใด ฝ่ายแรกกักตนเองไว้ไม่ร่วงรู้ต้นสายปลายเหตุ ส่วนเจียนเย่อหวินเพียงเข้าร่วมเหตุการณ์สังหารตัวกินมดตาปีศาจที่ริมแม่น้ำจั่วซุย ไม่ล่วงรู้แผนการที่วางไว้ กู้หานใช้กระบี่กรีดนิ้วมือ หยดโลหิตลงบนเครื่องหมายบนกล่อง พร้อมกับเสียงทำปฏิกิริยา เครื่องหมายที่ทำจากปลอดและผงทอง พอเผชิญกับน้ำเลือดก็หลอมละลายทีละน้อย ทุกผู้คนมองดูสิ่งของภายในกล่องด้วยความสงสัยอยากรู้ กู้หานเปิดฝากล่อง หยิบฉวยไข่มุกขนาดเท่ากำปั้น แผ่ซ่านกลิ่นอายวิเศษออกมาลูกหนึ่ง นี่เป็นมุกเม็ดพลังที่มีคุณลักษณะดียิ่ง แต่เหตุใดตระกูลกู้จึงต้องรอบคอบระมัดระวังถึงเพียงนี้ กู้หานหยิบมุกเม็ดพลังลูกนั้นออกมา ตบฟาดใส่โต๊ะหินโดยไม่ลังเล ทุกผู้คนใจหายวาบ เสียงเพี้ยคราหนึ่ง เม็ดมุกพลังแตกแหลก เผยให้เห็นสิ่งของที่ซ่อนอยู่ภายใน นั่นเป็นไข่มุกขนาดเล็กกว่าลูกหนึ่ง ลักษณะกลมเกลี้ยง โตเท่าไข่ไก่ เปล่งแสงสดใสอ่อนจาง ไม่ทราบเป็นของวิเศษอันใด ข้อเท็จจริงของความลับนี้ มีแต่กอหนันซานกับกู้หานที่ล่วงรู้ แม้แต่หมาหัวก็ไม่ทราบกระจ่าง แน่นอนสำนักศูนย์กลางก็ล่วงรู้เช่นกัน กอหนันซานหยิบไข่มุกลูกนั้นขึ้นมา ท่องบทสวดในใจเที่ยวหนึ่ง ลำแสงสิบกว่าสายพวยพุ่งออกจากไข่มุก ตกลงบนผนังศิลาภายในถ้ำ ปรากฏเป็นภาพอันพร่ามัว จากนั้นค่อยๆแจ่มชัดขึ้น นั่นเป็นภาพใบหน้าของหลิวสือซุย ตอนนั้นเขายังเป็นหนุ่ม ใบหน้าค่อนข้างคล้ำ ในดวงตาที่กระจ่างใส ทอแววสงสัยอยากรู้ สมควรเป็นเวลาที่จ้องมองดูไข่มุกลูกนี้ เมื่อเห็นภาพภาพนี้ กู้หานต้องยิ้มออกมา กัวหนันซานก็เผยอยิ้ม ใบหน้านี้ไม่ปรากฏรอยยิ้มมานานแล้ว จากนั้นรอยยิ้มของเขาค่อยๆสลายคลาย เด็กหนุ่มเมื่อครั้งกระโน้นตอนนี้กลายเป็นเป้าหมายที่เขาคิดใคร่ฆ่า แต่ว่าท่านไฉนส่งไข่มุกลูกนี้กลับมา ขณะที่เขาครุ่นคิดถึงเรื่องเหล่านี้ ไข่มุกยังฉายภาพบนผนังศิลา สมควรเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ภาพเหล่านั้นมีทั้งท้องฟ้าสีคราม และมุมหนึ่งของป่าหินบนยอดเขาประกายฟ้า ยังมีต้นไผ่ในถ้ำของผู้อาวุโสไปจิ้งหยู เหล่านี้สมควรเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่หลิวสือซุยกลับจากแม่น้ำจั่วซุยมาถึงเขาเขียว ภาพเหตุการณ์พลันมืดมิดลง เนื่องเพราะถ้ำศิลานี้มืดมิด ปราศจากแสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ภาพอันมืดมิดคงอยู่บนผนังศิลาเป็นเวลานาน กัวหนันซานและพวกนึกถึงชีวิตในช่วงนั้นของหลิวสือซุย ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ กู้หานทอดถอนใจกล่าวว่า ลบภาพช่วงนี้ทิ้งไปเถอะ กัวหนันซานโบกมือวูบ ภาพบนผนังศิลาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความมืดถูกแสงสว่างอันเจิดจ้าเข้าแทนที่ เจียนเย่อหวินชมดูจนใจสั่นสะท้าน นึกถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น นี่เป็นการทดสอบกระบี่ของเขาเขียว หลิวสือซุยสำแดงพลังมารโลหิตออกมา ภาพเกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง มาที่หมู่บ้านเชิงเขาแห่งหนึ่ง เผยให้เห็นนาข้าวที่ชุ่มน้ำ สะท้อนภาพฟ้าครามเมฆขาว ต่อจากนั้นหลิวสือซุยมาที่ชายทะเล เข้าศาลเจ้าให้เล้งอ๋อง มองดูภาพรูปปั้นที่ชำรุดทรุดโทรม ภาพนี้คงอยู่ระยะเวลาหนึ่ง กัวหนันซานกับพวกหน้าเคร่งขรึมลง ลำแสงที่พวยพุ่งออกมาจากไข่มุกอ่อนจางลง ภาพบนผนังศิลากลายเป็นสีขาวแถบหนึ่ง กู้หานกล่าวว่า เป็นหอเมคา กัวหนันซานเพียงชมดูอย่างเงียบงัน ในภาพปรากฏเป็นห้องศิลาที่เงียบสงบ ภายในห้องมีหน้าต่าง นอกหน้าต่างเป็นทะเลดาว จะมีโต๊ะตัวหนึ่ง บนโต๊ะจัดวางม้วนบันทึกและสารหยก ในม้วนบันทึกเขียนความลับมากมาย สารหยกปรากฏรายชื่อจำนวนมาก ในภาพบัดเดี๋ยวเป็นดงหินโสโครก บัดเดี๋ยวเป็นท้องทะเลกว้างไพศาล แต่ไม่ปรากฏความสงบสุขเช่นที่หมู่บ้านเชิงเขาอีก สารหยกถูกพลิกอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถเห็นรายชื่อชัดตา แสดงว่าเป็นความจงใจของกวอหลันซาน เขาฉายภาพไม่หมดสิ้น ก็ซุกเก็บไข่มุกเอาไว้ กวอหลันซานนิ่งเงียบงันไม่กล่าววาจา กู้หานก้มศีรษะลง เจียนเย่อหวินกับพวกนึกออกแล้วว่าไข่มุกลูกนั้นเป็นวัตถุใด ทั้งเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใด ความตื่นตระหนกเกิดขึ้นจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ มาหัวพึมพำว่า ที่แท้เป็นเรื่องราวใด กู้หานเงยหน้าขึ้นมาแล้วกล่าวว่า มันทำได้แล้ว มาหัวกล่าวอย่างเคลือบแคลงสงสัยว่า หรือว่าพวกเราเข้าใจมันผิดไป เจียนเย่อหวินร้องว่า หากเป็นหลุมพรางของพนาไม่แก่เฒ่าจะทำยังไง กู้หานมองดูเขา ถามว่า ท่านหมายความว่ายังไง เจียนเย่อหวินกล่าวว่า ความหมายของข้าพเจ้ารวบรัดยิ่ง เมื่อเหลียวสือซุยเข้าร่วมกับศัตรู พวกเราไหนเลยวางใจมันได้ ภาพอาจเป็นของจริง แต่เนื้อหาข้างในอาจแปลกปลอม ยกตัวอย่างรายชื่อในสารหยก พวกเราแน่ใจว่าเป็นไส้ศึกที่พนาไม่แก่เฒ่า วางอยู่ในค่ายสำนักต่างๆหรือ ไม่ใช่เป้าหมายที่พนาไม่แก่เฒ่าป้ายความผิดใส่ หากเรากระทำตามความ หากพวกเรากระทำตามนี้ จะทำร้ายคนไร้ความผิดมากมาย ที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ สร้างความปั่นป่วนแก่แวดวงผู้บำเพ็ญเพียร ภายในถ้ำเงียบงันไป เจียนเย่อหวินกล่าวมีเหตุผล หากว่าหลิวสือซุยเป็นคนของพนาไม่แก่เฒ่า ก็สามารถล่อลวงให้ยอดเขาสองลืมเลือน สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นในแวดวงผู้บำเพ็ญเพียร กู้หานกล่าวว่า ข้าพเจ้าไว้วางใจมัน เจียนเย่อหวินกล่าวหนักๆว่า ท่านอย่าลืมว่าสายทางทำรั่ว ตายยังไง กวอหลันซานเงียบงันไม่กล่าววาจา มาหัวหยีตาลงกล่าวว่า พวกท่านครุ่นคิดหรือไม่ หลิวสือซุยได้แต่ฆ่าลั่วไหวหนัน จึงได้รับความไว้วางใจจากบุคคลสำคัญของพนาไม่แก่เฒ่า ได้รับรายชื่อบุคคลและข้อมูลสำคัญมากมายถึงเพียงนี้ เจียนเย่อหวินกล่าวว่า ดังนั้นมันอาศัยหลุมพรางนี้ลวงสังหารลั่วไหวหนัน ท่านเสียสติหรือ นั่นเป็นลั่วไหวหนันเชียวนะ กวอหนันซานพลันกล่าวว่า หยุดการวิพากษ์วิจารณ์ ข้าพเจ้าจะขึ้นยอดเขาประกายฟ้า ส่วนพวกท่านอยู่ที่นี่ก่อน ผู้ใดฝ่าฝืนต้องถูกฆ่า ผู้ฟังใจสั่นสะท้าน เรื่องสำคัญเช่นนี้ไม่ว่าทำการตัดสินใจและตระเตรียมการ ล้วนต้องรอบคอบรัดกุม และใช้ระยะเวลาหนึ่ง ช่วงนี้หากข่าวคราวรั่วไหลออกไป หลิวสือซุ่ยที่เมืองไห่โจวต้องตายแน่นอน มิหนำซ้ำแผนการที่วางไว้สิบกว่าปีต้องสูญเปล่า เจียนเย่อหวินกับพวกเข้าใจความหมายของเขา ต่างรับคำคราหนึ่ง กู้หานกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการเวลาลงมือ ไม่เช่นนั้น ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ว่า หากสามารถแจ้งให้มันจากไป ตอนนี้หลิวสือซุ่ยไม่สามารถออกจากเมืองไห่โจว ไม่เช่นนั้นจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ความลำบากของการกวาดล้างพนาไม่แก่เฒ่า คืออยากจะกวาดให้สิ้นซากในคราวเดียว แต่หากค่ายสำนักฝ่ายธรรมะเริ่มลงมือ หลิวสือซุ่ยยังไม่สามารถจากไป อย่างนั้นก็ไม่อาจไปได้แล้ว กวนหลันซานกล่าวว่า พวกเราไม่มีคุณสมบัติในการตัดสินใจเรื่องนี้ พลางตบไหล่ของเขา หมุนตัวออกจากถ้ำ กู้หานหน้าซีดขาวอยู่บ้าง พวกท่านเจ้าสำนักเห็นว่าการเสียสละเป็นเรื่องที่คู่ควรจะทำยังไง มาหัวทอดถอนใจกล่าวว่า อาจบางทีศิษย์น้องหลิวทราบว่าความตายเป็นบทสรุปที่ดีที่สุด ไม่เช่นนั้นหากกลับมาจะอธิบายเรื่องของลู่ไหวหนันยังไง ตอนนี้เขาเชื่อข้อสันนิษฐานของกู้หานแล้ว หลิวสือซุ่ยกระทำเรื่องนั้นจริงๆ หวนนึกถึงเพื่อความ หวนนึกถึง เพราะเพื่อสร้างความไว้วางใจแก่พนาไม่แก่เฒ่า หลิวสือซุ่ยถึงกับฆ่าลั่วไหวหนัน มาหัวทั้งยอมรับนับถือ ทั้งหวาดหวั่นพรั่นใจ